ร้านอาหารญี่ปุ่นมีมากมายในประเทศไทยนะคะ บางร้านก็แยกเป็นแค่ร้านที่ขายเฉพาะราเมง ซูชิ บุฟเฟ่ปิ้งย่าง หรือที่เรียกว่า Yakiniku แต่วันนี้ foodtravel.tv มีร้านที่รวมทุกอย่างของอาหารสไตล์ญี่ปุ่นเข้าไว้ด้วยกัน ถือว่ามาที่เดียวแล้วได้ทานครบเลยค่ะ ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ Mega บางนา ชื่อว่าร้านโตไก Japanese Restaurant ที่เพิ่งเปิดใหม่สดๆร้อนๆค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะนุ่นก็อยู่ในร้านแล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็เราจะได้เจอกับคุณมาซาชิเป็นเจ้าของร้านนะคะ เดี๋ยวรบกวนคุณมาซาชิช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อมาซาชิชิบะตะนะครับ ก็เป็นผู้บริหารของโตไกกรุ๊ป ตอนนี้ก็ปัจจุบันก็สาขาที่10แล้ว Mega บางนาครับ
อืม เอออยากให้ช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของร้านนิดนึงค่ะ
ร้านเนี่ยจริงๆแล้วคือถ้าไล่ยาวก็คือประมาณปลายปี 70 1970 ก็เป็นสาขาแรกที่คุณพ่อเปิดนะมาเมืองไทยตอนนั้นอาหารญี่ปุ่นยังไม่มีเลย
อืม อืมค่ะ
น้อยมาก นี่เปิดไปสักพักหนึ่งก็กระแสมาดีแล้วก็ เลยเปลี่ยนมาจับทำเป็นนำเข้าแทน นำเข้าพวกวัตถุดิบจากญี่ปุ่นอะไรเงี้ยส่งร้านอาหารแล้วก็เริ่มแตกลายเป็นพวกโรงแรม
อืม อืม
ต่างๆเนี่ยครับฟูจิซูเปอร์อย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ ตอนนั้นร้านอาหารหยุดไปแล้วก็กลับมาทำอีก
ทำไม
ก็ตอน นั้นจะเป็นสาขาที่เทพรักษ์
อืมค่ะ
แล้วก็ค่อยๆเปิดมาสุขุมวิทค่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ ก็เป็นรุ่นที่สองต่อจาก
อืม
คุณพ่อแม่
แล้วทำไมถึงเลือกที่จะมาเปิดที่ Mega บางนาล่ะคะ
ก็ หนึ่งเลยเป็นเพราะบ้านเนี่ยอยู่ใกล้ๆครับอยู่บางนาตราดเนี่ย
อ๋อค่ะ
ผ่านมาทุกวันแล้วก็ ประมาณต้นปีที่แล้วเนี่ยกลับมาจากญี่ปุ่นแล้วก็เห็นเอ๊ะมันจะทำอะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าตรงนี้ทำมันต้องขึ้นแน่ๆเลย
อืม
ไงก็น่าคือความขี้เกียจใกล้บ้านหรือเปล่าไม่ทราบแล้วก็รู้สึกว่ามันต้องดีโครงการใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็เลย search หาประวัติ ของ ผู้บริหารโครงการนี้
ค่ะ
ก็พอรู้ว่าเขามีมาหลายประเทศอย่างเงี้ยแล้วโครงการเขารันดี ก็มีความมั่นใจแล้วก็เลยมาติดต่อลอง
อืมค่ะแล้วจุดเด่นของร้านเนี้ยที่ตั้งอยู่ที่ Mega บางนาเนี่ยเด่นยังไงบ้าง
Mega บางนาเนี่ย เราจะ ถ้าสังเกตดูเนี่ยในเมนูแล้วก็อาหารเนี่ยจะมีความแตก จากที่อื่นก็คือจะค่อนข้างเล็งไปทาง ตลาดลูกค้ากลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อสูง
ค่ะ
ครับก็จะไม่ทำเป็นยังไม่ทำนะเน้นว่ายังไม่ทำเป็นบุฟเฟ่ต์แต่ก็คงวันหนึงอาจจะทำก็ได้ยังไม่ทราบนะ
อืม
ก็อย่างซูชิเนี่ยก็เอาเป็นคัดมาเลยเป็นตัวโทโร่ดีๆมาเลยตัวแบบราคานิดนึงแต่ก็ปริมาณแล้วก็คุณภาพเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
เท่าที่รู้มาเนี่ยสาขาอื่นเนี่ยก็จะมีทั้งบุฟเฟ่ต์แล้วก็ไม่มีซูชิบาร์แต่ได้ข่าวว่าที่เนี่ยมีซูชิบาร์ด้วย
อืม ใช่ครับ
ทำไมถึงเลือกที่จะมีซูชิบาร์ที่นี่ด้วยอะคะ
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยโซนเนี่ยเขาคือเป็นโซน entertainment ของเขานะ
ค่ะ
แล้วเขาก็มีกำหนดให้เราเนี่ยทำเป็น outdoor ด้วยอ่ะ
อืม
แล้วเราก็ไม่มีเตาย่างข้างนอกอ่ะเขาก็ไม่ให้ด้วยอะเราก็เลยจะทำคุชิยากิ คุชิยากิที่เสียบไม้ปิ้งย่างอะนะแล้วก็ซูชิด้วยเพื่อจะให้เสิร์ฟสะดวกต่อการเสิร์ฟออกไปด้านนอกสำหรับลูกค้าที่อยากจะนั่งชิลๆสบายๆครับ
ค่ะ อืมค่ะ เออแล้วถ้างั้นนี่ความหมายของชื่อร้านโตไกเนี่ยค่ะแปลว่าอะไรคะ
โตไกเนี่ยนะครับผมก็คือ ถ้าสังเกตดูโลโก้จะเป็นพระอาทิตย์แล้วก็มีแฉกเหมือนกับเป็นทะเลอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อืมค่ะ
ก็ จริงๆแล้วมันเป็นทิศตะวันออก แล้วก็ทะเล
อือหือ
ก็คือเหมือนกับเราก็คิดว่ามันก็น่าจะเอาเป็น ทะเลกับทิศตะวันออกกับพระอาทิตย์ขึ้นบนทะเลตะวันออกอย่างเงี้ย
อื
แล้วก็ simple อย่างเงี้ยครับโตไกเพราะญี่ปุ่นอยู่ทิศตะวันออกนะ
ม ก็คือเป็นการบ่งบอกว่าเรามาจากญี่ปุ่นและนี่ก็คือเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของเรา
อ่า ครับ
อืมชื่อเพราะมากค่ะ อ่ะมาแล้วค่ะอาหารจานแรกเรามีอะไรบ้างคะ
ครับผมจานแรกนะครับ จะเป็น ซาชิมิโมริอาวาเซนะครับผมเป็นซาชิมิรวม
โอ้
ครับผม
น่าทานมากเลยค่ะมีปลาอะไรบ้างคะเนี่ย
อันนี้ ก็จะมีโอโทโร่เลยนะครับผมโอโทโร่นี่คือเป็นสุดทองของปลานะครับผมมาจากญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมแล้วก็แซลมอนนอร์เวย์แล้วก็
ค่ะ
อากามิแล้วก็อามาจิ แล้วก็มีหอยโฮตาเตะกับกุ้ง
อืมค่ะ
เอาใหม่
โอ้ดูสดใหม่น่ารับประทานมากนะคะได้ค่ะ
สดมากครับผม เพิ่งบินลงจากเครื่องเมื่อวานนี้เลยครับเมื่อวานอยู่ญี่ปุ่นอยู่เลย
อ๋อ อ๋อแล้วคะอืม มีอะไรอีกเอ่ย
ต่อไปนะครับผม นี่เป็นเมนูฟิวชั่นของทางร้านนะครับผมก็
ค่ะ
จะเป็นซาเกโนซูชิแล้วก็จะมีหยอดด้วยมายองเนสแล้วก็ไข่ปลาแซลมอนนะครับผม
อืมอันนี้เด่นไงคะเนี่ย
โอยาโกะ
อันนี้
ก็ ใช่ครับตอนนี้ก็เป็นสูตรของร้านนะครับเชฟที่ร้านเนี่ยคิดขึ้นมาครับ
อืมค่ะ
ครับผม
ได้อ่าถัดไปเรามีอะไรอีก
ไอ นี่เป็นคารุบินะครับผม เนื้อคารุบิเป็น เนื้อสันนอกของออสเตรเลีย
อืม นำเข้าทั้งนั้นเลยนะคะร้านนี้
เนื้อเราจะเนื้อนำเข้าทั้งหมดเลย
อืมไขมันนี้แทรกซึมแบบ
อ๋อครับผมตัวนี้ก็จะเป็น
สวยงาม
ตัวพื้นฐานของที่ร้านเลย
ได้
นี่เนื้อสันในพิเศษ
ครับผมโจโรสนะครับผมเนื้อ roast เนี่ยสังเกตดูจะไม่ค่อยมีไขมันก็คือถูกต้องแล้วคน <coughs> จะเป็นเหมือนกับเนื้อที่ คนสูงอายุนิดนึงหรือว่าคนรักสุขภาพไม่อยากจะทานไขมันมากอยากจะระวังตัว ก็จะเลือก roast ได้นี่เป็นโจ roast คือโจ
อืม
roast ส่วนพิเศษโจแปลว่าสูงขึ้นแสดงว่าโจ
อือฮึ
roast ก็คือสูงโจ roast ที่สูงขึ้น
อืมก็คือเหมาะกับผู้สูงอายุทานได้ไขมันน้อยนะคะ
ใช่ครับ นี่คือบุตาคารุบินะครับก็คือบุตาแปลว่าหมู
บุตะค่ะ
คารุบิก็ เป็นเนื้อหมูคารุบินะครับผม
อืม
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อ ครับ
อู้
ซีฟู้ดครับโมริอาวาเซ ซีฟู้ดรวมครับผม
ค่ะ
ก็มีกุ้งมีหอย mussel นิวซีแลนด์นะก็มีปลาหมึกด้วย
อืม ทุกอย่างนำเข้าเหมือนเดิม
อ๋อครับผม
รับรองคุณภาพ
basically เลยครับผม
นี่ข้าวยำนะคะ
ครับ ต่อไปนี้ก็คือนี่ก็จะเป็น เมนูที่ดังมากของร้านก็คือ
ค่ะ อืม
อิชิยากิบิบิมบะอิชิยากิอิชิแปลว่าหินยากิแปลว่าย่างบิมบะก็เป็น ข้าวคลุก
ก็หรือที่เรารู้จักกันว่าเป็นข้าวยำ
ข้าวยำเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
ข้าวยำเกาหลีค่ะ
ใช่ครับ
เนื้อตัวนี้จะเป็น โยคารุบิ
อันนี้นี่เป็นพระเอกเลยนะครับก็
โอ้ค่ะ
โจคารุบิ ครับผม
ค่ะอันนี้คือ
เป็นเนื้อโกเบแองโกเบครับผมแต่ว่าเป็นโกเบเป็นพันธุ์ที่โตในอเมริกา
เป็นเนื้อส่วนไหน
แองกัสโกเบครับผม ก็จะเห็นลายมันค่อนข้างที่จะแทรกซึม
อืม
ก็นุ่มอร่อย
อืมได้ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทานเนื้อกันเลยดีกว่ารบกวนคุณ
ดีไหมครับ
มาซาชิช่วย
ก็
นะ
ทำให้ต่อเลยครับ
ได้ค่ะ
ก็อยากให้เป็นตัวโจคารุบิก่อนเลยวันนี้ได้ข่าวว่ามีเพื่อนที่เป็น expert ด้านการทานเนื้อมาด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะคุณโ
ค่ะ
คุณโบสวัสดีครับ
บ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ฝากจะฝากตัวได้ครับ
บอกว่าชอบทานเนื้อมากวันนี้ก็เลยแบบว่าแบบไปโปรโมทมาเยอะมากค่ะว่านี่วันนี้จะพาไปทานเนื้ออร่อยโบก็เลยแบบว่าอุ้ย
ได้เลยครับ อ่า
จัดคิวมาเลยค่ะวัน้นี้
พลาดไม่ได
ครับผม ครับ ก็ย่างก็
<laughs> ปกติย่างนี้ประมาณนานไหมคะ
ไม่นานครับแป๊บเดียวเนี่ยครับเปลี่ยนสีเนี่ยคือถ้าย่างไฟแรงๆแล้วก็
อืม
เร็วๆผ่านไฟเร็วๆชอบทานเป็น
อืม
สุกๆดิบๆเลย
ขอเป็นแบบ แล้วยังไงถึงอร่อยอะคะ แบบ
ผมเนี่ยชอบเป็นผ่านไฟแรงๆแล้วก็ใช้เวลาย่างไม่นาน
นี่คือเนื้อคารูบิใช่ไหมคะ
โจคารุบิครับผม
เจลคารูบิ แล้วน้ำจิ้มนี่
น้ำจิ้มนี่นะครับผม เนี่ยครับจะเป็นน้ำจิ้มทาเระ ที่ร้านเราคือเป็นน้ำสูตรของที่ร้านเราเลย
ค่ะ
ส่วนที่ ส่วนข้างๆก็คือตัวข้นนะครับเป็นน้ำจิ้มตัวข้นจริงๆจะเหมาะสำหรับการทานกับซีฟู้ดกับเครื่องในนะครับผมก็แต่จริงๆบางท่านก็ชอบใส่ผสมกันเลยก็ได้
ค่ะ อ่ะคราวนี้เรา
แต่คนไทยลูกค้าไทยหลายๆท่านจะชอบใส่พริกกับกระเทียม
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาลองชิมแบบ
ก็
original กันก่อนกันเลยนะคะ
ได้
เนื้อนุ่มมากเลยค่ะ
จริงครับ
นุ่มจริงๆค่ะ
ครับ โมตาเซชิมาชิครับ โทคุโจครับผมเป็น เนื้อมัตสึซากะนะครับผม
อืม
import มาจากประเทศญี่ปุ่นโดยตรงเลยครับ จะอยู่แถบ โกเบ
original
ใช่ครับ
อืม
มัตสึซากะ
ได้ค่ะ
ครับผมก็ทานเลยไหมครับผม
มาลองชิมกันเลยไหมคะ
เอาเลยค่ะ
ปกติเนี่ยคือขอเล่านิดนึงว่าปกติเนี่ยเราจะทาน้ำมันงาตรงตะแกรง
ค่ะ
นะฮะแต่นี่คือส่วนเนื้อที่เป็นติดมันนะครับ
อ๋อ
โกเบเนี่ยเราก็ไม่ได้เอามาทานหรอกนะครับเราจะมาลูบทาเพราะเนื้อมันจะมีกลิ่นพิเศษของมันกลิ่นมันจะหวานกลิ่นมันจะหอมหวานแค่ทาตะแกรงมันก็ต่างกันแล้ว
อืม อืม ก็คือเป็นส่วนที่เราตัดออกมาจากเนื้อโกเบอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ สังเกตดูการละลายของเนื้อมันก็จะไม่เหมือนกับเนื้อธรรมดานะ
อืม
เนื้อนุ่มมาก
เยอะเลย
ตัดหนาขนาดนี้นะฮะดูที่เนื้อเนี่ยหนาหนามากเลยนะครับผมเกินเซนกว่าเนี่ย
อืม
แต่แบบเข้าปากแล้วแบบละลายอ่ะละลายลิ้นนุ่ม หอม อร่อย คือไม่ได้ทานน่าเสียดายมากครับ ราคาดูเหมือนจะแพงนะครับแต่ว่า ใครที่ศึกษาเรื่องเนื้อมาจะรู้ว่าโอ้โหเราตั้งราคาได้ถูกมาก
อืม
ได้ยังไงเพราะว่าเป็นผู้นำเข้ารายหนึ่ง
อืม
เห็นน้ำมันแล้ว
โอ้โห ครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราจะไม่ราดซอสอะไรเลย
ค่ะ
เนื้อชิ้นหนึ่งเนี่ยไม่มีต่ำกว่า220 250 กรัมเด็ดขาดถ้าต่ำกว่าเราตีคืนเลย
อืม
ครับผมก็ เนี่ยครับตัดหนาๆอย่างนี้ เห็นหนาๆอย่างนี้เนี่ยละลายครับละลายมากๆเลย สังเกตดูลายไขมันที่แทรกบนตัวเนื้อนะฮะ เราจะไม่ราดซอสบนเนื้อเพราะว่า เราอยากจะให้ได้รสชาติของเนื้อเลยจริงๆ ครับผม เราจะราดเป็นชิโอโคโชก็คือเป็นพริกไทยกับเกลือ
พริกไทยกับเกลือค่ะ
เวลาจิ้มเราก็ไม่จิ้มน้ำจิ้มเลยนะฮะ ให้แนะนำคือแนะนำนะฮะแต่ว่าจะยังไงก็ได้แล้วแต่ลูกค้าจะชอบแต่แนะนำให้จิ้มเกลือกับพริกไทยบางๆจะรู้สึกถึงรสชาติเนื้อแตกออกมาในปากอร่อยมาก
อืม อืม อันนี้คือพริกไทย
พริกไทยครับเกลือพริกไทยนี่ก็เลือกครับของญี่ปุ่น
เป็นพริกไทยญี่ปุ่น
พริกไทยเลือก ครับเกลือด้วยนะครับ เกลือจะเป็นผสมกันไปก็เป็นสูตรของร้านอย่างหนึ่ง
นะคะคราวนี้
ครับผมได้แล้วครับทีนี้ แยกครับผม
ขอบคุณค่ะ
ต้องจิ้มกับอะไรบ้างคะเนี่ย
ก็อันนี้เนี่ยฮะอย่างที่แนะนำไปอยากให้เป็นชิโอโคโชเนี่ยจะแนะนำ
อันนี้ ค่ะ
ให้เป็นเกลือพริกไทย เพื่อที่จะให้ได้รับรู้ของรสชาติของเนื้อมันจะหวานเป็นพิเศษนะ
จิ้ม
ทราบไหมครับว่าวัวพันธุ์ไหนเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของโลก
ไม่ทราบเลยค่ะ
จะเป็นพันธุ์ของวากิวก็คือเป็นวัวพันธุ์ดำวัวที่เป็นตัวสีดำอะครับผมของญี่ปุ่น ก็มัตสึซากะนี่ก็คือเนื้อพวกนั้น
ละลายในปาก
นุ่มมากเลยค่ะ แบบแตะลิ้นแล้วรู้สึกว่าแบบนุ่มละลายเลยค่ะ
โอ้โห
แต่จิ้มกับเกลือกับพริกไทยนี่เข้าคือได้ถึงรสเนื้อเลยอะค่ะ
จริงครับใช่เลยครับ
ค่ะเดี๋ยววันนี้นุ่นก็ต้องขอขอบคุณคุณมาซาชิมากเลยนะคะที่ให้เราชาว
ครับผมยินดีครับ
foodtravel.tv ได้มาแบบแวะชมแวะชิมร้านนี้กัน
ครับ
ค่ะแล้วก็ ร้านนี้เนี่ยอยากให้คุณมาซาชิช่วยแนะนำหน่อยว่าถ้าเกิดจะมาทานที่ร้านนี้ค่ะเราต้องมากันทางไหนบ้าง
อ๋อครับผมถ้าจะเป็นสาขา Mega บางนาเนี่ยก็ เส้นบางนาตราดประมาณกม.6ขาเข้านะครับผมก็จะสังเกตเห็นเลยมันใหญ่มากติดตาก็เข้ามาจะอยู่ในโซนของ
ค่ะ
Entertainment นะครับ
ค่ะ
อยู่ชั้น2นะครับห้องริมสุดของวงกลมเนี่ยนะฮะ ครับรออยู่นะครับ
ได้เลยค่ะ
ครับยังมีพวกเรายังมีทำ catering นะครับก็งานแต่งงานงานเลี้ยงสังสรรค์ของผู้ใหญ่ของเด็ก รับไปจัดนอกสถานที่
ได้ค่ะยังไงลองติดตามใน foodtravel.tv กันได้นะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ถ้าใครเป็นคนที่ชอบทานอาหารประเภทนี้ คิดว่าคุณไม่ควรพลาดนะคะ ในราคาแค่ไม่กี่บาท หรืออาจจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากร้านที่คุณเคยไปทาน แต่เชื่อเถอะค่ะว่าคุณจะสามารถทานเนื้อ หมู ไก่ หรืออาหารทะเล สด สะอาด และคุณภาพดีเยี่ยม ที่ใช้วัตถุดิบนำเข้าจากแหล่งต้นตำรับ มาปรุงแต่งอาหารระดับ VIP ที่ร้านโตไก Japanese Restaurant แล้วรับรองได้ว่าคุณต้องกลับมาอีกครั้งพร้อมกับครอบครัวเพื่อนสนิท หรือคนที่คุณรักอีกแน่นอนค่ะ